อ่าสวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ
สัตว์โลกน่ารู้ครับ
สัตว์โลกน่ารู้
อ่าสัตว์โลกน่ารู้ มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้าง เยอะแยะไหม
ฮิปโป
ฮิปโปแล้วก็
ฮิปโปจระเข้เต็มไปเลยครับ
เต็มเลยใช่ไหมคะ
และ
เดี๋ยววันนี้วันนี้ครูกุ้งกับครูอังจะมาให้เด็กๆให้ความรู้เด็กๆ
ก็อะไร แล้วก็ลิง
เกี่ยวกับสัตว์เหมือนกันแต่สัตว์ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษด้วย นะคะสัตว์ที่มีพิษด้วยเด็กๆรู้จักสัตว์อะไรที่มีพิษบ้างคะ
งูครับ
ที่ทำอันตรายกับเด็กๆที่เป็นู
ง
อันตรายกับเด็กๆมีอะไรบ้าง
งู
งูครับ
งูมีอะไรอีกคะ
ว้าว แล้วก็ตะขาบครับ
ตะขาบอะไรอีก
ขาบ
อะไร
กิ้งกือ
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 กิ้งกือมีอันตรายด้วยเหรอแมงป่องอะไรอีกอะไรอีก
ปอง ต่อครับต่อ
มด
มดทำไมมดถึงมีอันตรายด้วยล่ะ
ยุงครับ
ค่ะแล้วมันก็ค่ะ
มดกัด
เพลงครับพึ่งพึ่ง
พอ ต่อไปนะ
พึ่งครับพึ่งพึ่ง
ผึ้ง อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
เสือ
เดี๋ยวลองมาดูซิว่ามีสัตว์อะไรที่เป็นอันตรายบ้าง นะคะ
มดใหญ่
ต้องไปดูอยู่แล้วครับงูมันอันตราย
งูพิษ งูพิษ
หน่วยสัตว์โลกน่ารักเรื่องอันตรายจากสัตว์และการป้องกัน นะคะ ลองดูซิว่าที่เด็กๆตอบครูกุ้งมามีใน PowerPoint ที่คุณครูให้เด็กๆดูไหม ตั้งใจดูนะคะ
ครับ
อันตรายจากสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงครูอังสอนไปแล้วมีอะไรบ้างสัตว์เลี้ยง จำได้ไหมเอ่ย มีอันตรายไหมสัตว์เลี้ยงเช่นอะไรคะ
แมว แมวครับ
แมวอะไรอีก
หมา
สุนัข
หมา
ทีนี้แมวสุนัข นก
หมี
ฮะ หมีหมีหมีใช่สัตว์เลี้ยงเหรอ
ไก่ ครับ
คุณครูคะ
กระต่าย
อ้าวสุนัขอันตรายจากสัตว์เลี้ยง
หนูก็เคยมีแมวแมวตัวเล็ก
ทำไมสุนัขถึงมีอันตรายลูก
มันมันกัดคนได้ครับ
ถ้า ที่บ้านเด็กๆหรือที่บ้านที่เด็กๆเป็นเจ้าของอยู่เด็กๆก็ไม่ควรจะไปเล่นกับเขาเป็นเพราะอะไรคะ
เดี๋ยวมันจะกัดครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกัดเราเอา เพราะเด็กๆอาจจะไป เขาอาจจะนึกว่าเด็กๆไปแย่งของเขา
ไม่ใช่
เขาก็จะกัดเอา หรือว่าถ้าสุนัขมีลูก เป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนเป็นไงคะ เขาก็จะหวง
มันจะกัดถ้ามันปกป้อง
ใช่ใช่เขาก็จะหวง นะคะ ระมัดระวังหน้าเซเว่น ก็ยังมีน้องหมานอนอยู่ ในบางร้านเด็กๆระมัดระวังอย่าไปเหยียบเขานะคะ เพราะถ้าสุนัขกัดแล้วเป็นยังไงคะ
หนูนี่
สุนัขจะมีโรคอะไรตามมาด้วย
บอกเขาได้ป่าว่า
ดังดังเลือดไหล
ว่า ว่า
พิษ
มี
หนู
สุนัขบ้า
โรคอะไร อ่า พิษสุนัขบ้า ถ้าโดนกัดก็ต้องไปฉีดยาเหมือนกันนะคะ ระมัดระวัง แต่ถ้าเป็นสุนัขบ้านเราเราจะเล่นกับเขา
คุณครูครับ
เขาก็จะเป็นไงคะ จะไม่กัดเรา แต่ถ้าเขาหงุดหงิด อย่าไปแกล้งเขานะลูก อย่าไปแย่งของเล่นหรือไปแย่งอาหารเขา อะไรคะ
แมว
แมว ทำไมแมวมีอันตรายล่ะ
แมวมันจะ
ควรมากปวด
กวน
ควร
เขาบอกว่า
หน้าได้ครับ
ใช่ถ้าไม่ใช่แมวที่เด็กๆ
กวนหน้า เราแล้วมันก็จะกวนแกนเรา
เป็นเจ้าของหรือเลี้ยงที่บ้าน ก็ไม่ควรไปเล่น เขาอาจจะกัดหรือข่วนเราได้
หนู ยายหนูเลี้ยงแมว ค่ะ
อ่า เราต้องทำความสะอาดแมวด้วยอย่างเป็นถ้าเป็นสุนัขเราก็อาบน้ำใช่ไหม
ชื่อว่าเอนนี่
แต่เป็นน้องแมว น้องแมวไม่ชอบอาบน้ำ อาจจะเป็นผ้าชุบน้ำแล้วก็ ลูบตามขนนะคะทำความสะอาดเขา
นี่ไงยายดูรัก
คุณครูคะหนูก็เคยเลี้ยงแมวแต่ตายไปแล้วค่ะ
อ่า เขาบอกว่า ขนแมว ขนแมว บางคนอาจจะแพ้ขนแมว อาจจะเป็นภูมิแพ้ทำให้หายใจลำบากนะคะ แล้วก็ไม่ควรไป กอดเอาไปนอนด้วยได้ไหม ถ้าเป็นตุ๊กตายังได้ ถ้าเป็นสุนัขหรือแมวเอาไปนอนด้วยบนเตียงเราได้ไหมคะ ได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้
ได้
บนตัวของสุนัขและแมวก็ยังมีหมัด มีเห็บตัวเล็กๆ อาจจะกัดเด็กๆหรือเข้าใน หูเด็กๆ เข้าในจมูกเด็กๆนะคะ เป็นอันตรายนะลูก ระมัดระวังนะคะ เล่นหรือจับ น้องทั้งสุนัขและแมวทุกครั้งต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์ให้สะอาด นะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย อันตรายจากสัตว์มีพิษ อันนี้อะไรคะ
แมงป่อง
ในกล่อง
แมงป่อง
แมงป่อง
แมงป่องพิษอยู่ตรงไหน
พี่มันอยู่ตรงตัว
ไม่ใช่
อยู่ตรงตัว
อยู่ตรงไหนคะ
ต้องหา
แล้วมันหา
ตรงหางเก่งมาก เราเจอแมงป่องได้ที่ไหนบ้าง
อยู่ตรงตูด
เจอได้ที่ไหน บริเวณที่อับชื้น
เจอได้
กลางคืน
ตรงที่มันรกๆ
มืดๆที่รกๆ
หนูเคยเจอแมงป่องอยู่ตรงโรงเรียนค่ะ
ใช่ระมัดระวังนะคะ ใต้ก้อนหินใบไม้ แมงป่องจะปล่อยพิษออกมาจากบริเวณหาง
มันจะมันจะปล่อยพิษสีเขียวครับ
อ๋อสีเขียวด้วยเหรอ เมื่อถูกแมงป่องต่อยให้ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ จากนั้นประคบด้วยผ้าห่อน้ำแข็งเพื่อบรรเทาอาการปวด ถูกคุ้งเคยโดนแมงป่องต่อย กลางคืน แล้วรองเท้าเราวางไว้ข้างข้างนอกบ้านใช่ไหมคะ แมงป่องเขาก็เข้าไปอยู่ในรองเท้าเรา
ครับต้อง
เป็นไงเลย
ต้อง ต้อง
เป็นไงเลย เมื่อเราใส่เท้าเข้าไปเป็นไงคะ
มันจะกัดกัดแล้ว
มันกัด
อ่าโดนต่อยเลยเท้าบวมอยู่
ครับมัน ต้อง
ต้องหลายวันแน่
ต้องเคาะรองเท้าครับ
ครับ ต้องเคาะก่อนไม่ว่าจะเป็นแมงป่องหรือตะขาบนะคะอ้าวต่อไปอะไรเอ่ย
งูก็ได้
งู งู
งู
บ้านใครเลี้ยงงูบ้าง
งูปัด
มีบ้านใครเลี้ยงไหมที่บ้านใครมีงู
หนูไม่ได้เลี้ยงค่ะ
หนูไม่ได้
บ้าง
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เลี้ยงกันครับผ่านหน้าหมู่บ้านหนูทุกวันเลย
ไม่ได้เลี้ยงแต่เขาน้องมาเที่ยวเองใช่ไหมเขาบอกว่าแหล่งอาศัยจะอยู่ในดินหรือตามต้นไม้
คุณครูคะบ้านหนูเคยมีงูเขียวมาด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อเกิดน้ำท่วมเขาก็อาจจะขึ้นมาจากที่อยู่อาศัยของเขาไปตามบ้านเรือนนะคะ
น้
หากโดนงูกัดทำยังไงคะ
ไปหาหมอ
งู งูจะมีอยู่สองชนิดมีพิษและไม่มีพิษ แต่ถ้ากัดเราเราก็เป็นไงคะไปหาหมอก่อนไม่รู้ว่ามีพิษหรือไม่มีพิษก็ต้องไปหาหมอก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าอย่าขยับอวัยวะที่ถูกงูกัด
แต่แมงป่องมีพิษ
เพราะการเคลื่อนไหวจะเร่งให้พิษกระจายไปตามร่างกายได้รวดเร็ว งูอยู่ตามไหนบ้าง
ตุ่มตุ่มอยู่ใหญ่กว่าแม่คักเนาะ
ครับต้นไม้ครับ
กลางคืน มืดในพงหญ้าเพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเด็กๆควรลงจากบ้านไหมออกมานอกบ้านไหม
ต้นไม้ครับ
ไม่ออกระมัดระวังด้วยไม่เดินไปใน
ไม่
ครูคะหนูเคยออกมางานเหรอ
ที่มืดๆรกๆ
หนูเคยออกมาจากบ้านแล้วหนูก็ไปห้องนาค่ะ
หรอ อืมกลัวไหมคะอย่าไปจับเองนะลูกอาจจะเห็นข่าวเห็นคลิปที่ผู้ใหญ่เขาจับงูแล้วพอเด็กๆเห็นงูแล้วอยากจับเองได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ ได้ครับเดี๋ยวงูกัด
ได้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ บอกผู้ใหญ่นะลูก
หนูไม่เคยยุ่งกับงูครับหนูเจองูหนูก็วิ่งหนีไปบอกพ่อละ
วิ่งชิง
อะไรนะอะไรเอ่ยตัวนี้
กิ้งกือ
กิ้งกือ
ปู
ใช่
เขาบอกว่ากิ้งกือบางชนิด
กิ้งกือมีพิษค่ะ
สามารถปล่อยพิษที่มีของเหลวออกจากบริเวณรอยต่อของข้อป้อง
มันอันตรายนะ ใช่
เพื่อป้องกันตัวเองเคยเห็นกิ้งกือตัวใหญ่ๆไหม
เคยเห็นท่านหนูเคยเห็นไม่เคยครับเห็นแต่ตัวเล็กๆ
อ่ามีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กที่โรงเรียนเราก็มีเนาะตัวใหญ่ๆ
แต่หนูไม่ติดเลย แต่หนู
ค่ะ
ไม่เคยครับเห็นแต่ตัวเล็กๆ
ไม่ติด เลย
อ่าอย่าอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไปนะคะ
หน้าดี
คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างเด็กๆบางครั้งเป็นไงคะ เห็นเพื่อนเล่นกันอยากไปจับจับได้ไหม
ไม่ได้
อ่าบางคนแพ้เกิดอาการคันและเป็นรอยแดงนะคะถ้าโดนพิษกิ้งกือรีบทำความสะอาดแล้วก็ จริงๆเจอสัตว์มีพิษพวกนี้ทำยังไงดีปลอดภัยที่สุด
หมอ
ทำไงดีคะ
วิ่ง หนีครับ
อ่าต่างคนต่างอยู่อย่าไปยุ่งกับเขานะคะอันตรายอันตราย
หนีฮะ วิ่งหนีครับวิ่งหนีสุดแล้วครับวิ่งหนีอ่ะสุดละ
จ๋า อ้าวตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้อะไรคะ
ครับ
ใครเคยเห็นบ้างตัวนี้ใครเคยเห็นบ้าง
ครับ
แรงจัด
ใครเคยเห็นบ้างอ้าตะขา
เคยครับ
บ
กุ้ง
ตะขาบเขาจะแบบเร็วมากเลยเนาะจะเป็นตัวเล็กๆธรรมดาหน้าฝนเราจะเห็นบ่อย
วิ่งเร็วมันมันจะวิ่งเร็วครับ
ตัวเล็กๆถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกเขาถ้าเป็นตัวใหญ่ๆแสดงว่า เป็นแม่เขาแน่เลย กัดไหมคะ พิษของตะขาบอยู่อยู่ที่ไหน
อาจเป็นพ่อก็ อาจเป็นพ่อก็ได้ครับคุณกุ้ง
แต่เดียว
อ่าครับอาจเป็นพ่อก็ได้ นะคะพิษของตะขาบทำให้เกิดการอักเสบ บวมแดงถ้าโดนกัดนะ นะคะระมัดระวังให้ล้างแผลด้วยน้ำสบู่แล้วก็ ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบ ระมัดระวังอย่าไปโดนเขาเลยนะห่างไกลเลยกลางคืนจะไปไหนทุกครั้งต้องสวมรองเท้าพยายามไม่ออกนอกบ้านได้เป็นดีนะลูก นะคะ
ค่ะ
ต้องสวมรองเท้าบูทต้องสวมรองเท้าบูทครับมันจะไม่เข้า
อยู่ในบ้านเธอกลางคืนนะอย่าลงมาเล่นข้างล่าง
ต้องใส่
ต้องไปในที่ที่มีแสงไฟลูกอย่าไปในที่รกๆนะคะอันตราย
ต้องต้องใส่รองเท้าบูทครับคุณกุ้ง
ครับผม อ้าวโรคติดต่อจากสัตว์
ตรงนี้วาง
ดูที่มีโรคอะไรบ้างโรคที่หนึ่ง
ไปนะ
มาจากใคร
หมา
มาจากน้องหมาของเราโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
หมาครับ
แรง
อาการเป็นยังไงคะ อาการเป็นยังไงคะใครรู้บ้าง กินน้ำไม่ได้คอก็จะแข็งแล้วก็มีน้ำลายออกมาบางคนเขาบอกว่ามีอาการ มีอาการ กรีดร้องเหมือนสุนัขก็มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครเลี้ยงทุกปีต้องฉีดยา
แมว
ต้องฉีดยาให้ให้น้องหมา
คุณครูคะบ้านหนูเคยมีแมวตัวเล็กด้วยค่ะมาบ้านหนู
ใช่ทั้งหมาทั้งแมวเราต้องไปฉีดยานะคะฉีดยา เอ่อรักษาโรคพิษสุนัขบ้าฉีดวัคซีนให้น้องหมาและน้องแมวเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะคะ โรคที่สอง
ปลอดภัยไว้ก่อนไง
โรค หอบหืดเกิดจากอาการแพ้ขนสัตว์หรือเกิดจากขนสัตว์ แมวระวังแพ้ขนนะคะ อันไหนใครเป็นหอบบ้างมีไหม
ค่ะ
อากาศชื้นจะหายใจลำบากนะคะ โรคที่สามเชื้อราบนผิวหนัง มาจากสัตว์การเกิดการติดต่อจากการสัมผัสซึ่งอาจทำให้เกิดผื่นคันตามร่างกาย โรคที่สี่โรคติดเชื้อจากแผล เช่นโรคบาดทะยักและการติดเชื้อ ของผิวหนังจากเนื้อเยื่ออย่างเฉียบพลัน พวกนี้คืออาจจะโดนสัตว์กัดแล้วรักษาไม่ถูกวิธีก็จะเกิดแผลตามร่างกายเด็กๆได้นะคะ
นี่นี่
อ้าวต่อไป อะไรเอ่ย
ลอย
อะไร
แล้ว
กระทง
เอ่ย
ลอยกระทง
ค่ะ
อ้าวเราจะมีแถมเรื่องประเพณีลอยกระทง วันไหนครับลอย
มาแล้ว
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
กระทง ประเพณีลอยกระทงวันไหน
วัน
ร้องเพลงลอยกระทงได้หรือเปล่า
วันนี้ค่ะ
นี่ครับ
ได้
อ้าวสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
วัน นี้ค่ะ
วันนี้พระจันทร์เต็มดวง
ค่ะ
น้ำก็ เต็ม
เปิดนะก็คืออย่างนี้
เต็มตลิ่งเลยเด็กๆ
ไม่เปิด
น้ำตะลองเป็น
ทำไมถึงต้องมีประเพณีลอยกระทงคะ
คอนเทนต์เดือนสองน้ำตะลอง
วันเพ็ญ เดือนสิบสอง
รู้ไหม
เป็น
รู้ไหม
ข้างล่างจะยิ่งอันนี้เป็นจริง
เรา ไม่ใช่
อ่าเป็นวันสำคัญของชาวไทยตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ใส่ เป็นที่ ลอย
เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา
วันเพ็ญ
นะคะ
จะหมด
เดือนสิบสองน้ำ
เอา
ใช้อะไรบ้าง
ลอย
วงลอยไป
เราไม่ใช่
ใช้อะไรบ้าง
เป็นที่ลอย
ให้กระทงกับผู้
ใช้ใบตองค่ะ
ในกระทงจะมีอะไรบ้างคะเด็ก
ใช้ใบตองค่ะ
ๆดอกไม้ธูปเทียน
ใช้ใบตอง
สมัยก่อนก็จะตัดเล็บ
เทียน
ตัดเล็บตัดผมของเราเพื่อลอยไปกับ กระทงนะคะ ไหนใครไปลอยกระทงทุกปีบ้าง
เนี่ยเนี่ย รูปหนูเนี่ย มาไงเราอ่ะ
อ่ากิจกรรมวันลอยกระทงทำอะไรบ้างคะ
ทำกระทงครับ
อ่ามีการลอยกระทงการปล่อยโคมไฟ การประกวดนางนพมาศในสภาวะปกติที่ไม่มีโควิด จังหวัดเราก็จะจัดงานที่ สวนสาธารณะหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เด็กเคยเดินมาเดินดูไหมลูก
เคยครับ
อ่ามีร้านขายกระทงเต็มไปหมดเลย
เคยค่ะ
ถ้ามาโรงเรียนนะจะพาไปเดินดูพอดีเด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ อดไปเดินดูกันเลยอะบรรยากาศ
วันหน้า วันหน้าก็ได้ครับไม่มีโควิด
ปีหน้าเด็กๆก็ขึ้นปหนึ่งแล้วว่าไม่ได้เจอครูกุ้งแล้วไง อ้าวกิจกรรมวันลอยกระทงประดิษฐ์กระทง การประกวดกระทงประดิษฐ์กระทงจากเศษ วัสดุจากธรรมชาตินะคะเราจะไม่ใช้โฟม เพราะอะไรคะ
เพราะว่า
ไม่ย่อยสลายใช่ไหม
มันกินไม่ได้ครับ
ใบตองค่ะใบตอง
ต้องไปไหนอ่ะ
ใบตอง
ใบตองค่ะ
หั่นแล้วใช้อะไรคะต้นกล้วยเอามาหั่นเป็นแว่นๆใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ดอกไม้ธูปเทียน
ใช้ขนมปังก็ได้ครับ
อ่าขนมปังใช้ เอ่อลูกมะพร้าวเหมือนปังปอนก็ได้ครับ วัสดุอุปกรณ์มีใบตอง ต้นกล้วยเห็นไหมคะดอกไม้ธูปแล้วก็เทียน
หนูหนูหนูเตรียมกระทงไว้แล้วครับมีมีหลายอันเลย
อ่าประเภทของกระทง มีของใครบ้างเนี่ยประเภทของกระทง กระทงทำจากขนมปังเห็นไหมคะ ทำจากดอกไม้สด
มีอะไรทำอะไร ไม่มี
อันนี้ทำจากอะไร บนคุก
กูกุ้งครับกูกุ้งทำไมไม่มีของหนูอ่ะ
ลูก อ่า อาหารปลาก็ได้ทำจากอันนี้ทำจากกะลามะพร้าวเลยที่ปังปอน
อ๋อหนูเคยติดเป็นอาหารปลาค่ะ
ใช่อาหารปลาอันนี้ทำจากอะไรเอ่ย
ดองปู
อ่าอันนี้มีกลีบบัว เนาะ มีหลายแบบเป็นวัสดุธรรมชาตินะลูก
โอ้ย ดีนะ
อ้าวงานวันนี้ งานวันนี้ให้เด็กๆระบายสีและประดิษฐ์กระทง แต่ถ้าเด็กๆมีกระทงที่จะทำอยู่แล้วก็เป็นไงคะ ไม่ต้องไม่ต้องประดิษฐ์อันนี้ก็ได้ นะคะ
ผมมีกระทงอยู่แล้วครับ
อ่าใครมีอยู่แล้วแล้วถ้าใครไปลอยกระทงถ่ายรูปกันเด็กๆลอยกระทงมาด้วยนะ
หนูก็มีแล้วค่ะ
มาส่งให้คุณครูดูบ้างได้ไหมคะ
หนูลอยบ่อหนูลอยบ่อข้างบ้านเลยครับ
ระมัดระวังจะตกน้ำนะคะปังปอน
ครับ
ระมัดระวังไปกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะลูก
ครับ หนูอยู่กับหนูไปหนูอยู่ไปกับพ่อแม่ครับ
ครับผมคุณครูก็จะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่เป็นไรเราส่งรูปลอยกระทงหรือส่งวันนี้กลางคืนก็ได้นะคะสำหรับเด็กๆที่ไปลอยกระทง นะคะระมัดระวังตัวเองด้วย นะ
ไหนอ่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูกุ้งครูอังแล้วก็พี่เปิ้ลดูในไลน์กลุ่มเราด้วยนะคะเวลาเด็กๆไปลอยกระทง
ครับ เตรียมกระทงแม่สวยแม่
นะคะ ค่ะ
ไม่เห็นหน้ากระทง
ได้อ่าวันนี้ หมดเวลาแล้ว ขอให้เด็กๆทุกคนและครอบครัวนะคะมีความสุข
โอ้ ที่ระบายสี
สนุกสนานในวันลอยกระทงประเพณีดีๆของ
แล้วก็วาดรูปหรือว่าไม่วาดก็ได้ไม่วาด
คนไทยเรา นะคะสวัสดีนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่
รูปกระทงวาดยาก สวัสดีครับครูกุ้งครูอังส็วัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด กๆ
บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะหนูออกแล้วนะคะ
บ๊ายบายครับ
หนูออกแล้วนะค
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ